หงส์ดำในทะเลสาบขุ่น ณ ชายป่าเงียบสงบแห่งหนึ่ง มีทะเลสาบเล็กๆ ซ่อนอยู่ในหุบเขา ทะเลสาบแห่งนี้ไม่ได้ใสแจ๋วหรือเปล่งประกายอย่างที่ผู้คนมักคาดหวัง แต่น้ำกลับขุ่นมัวจากดินตะกอนที่ผสมอยู่ในพื้นน้ำตื้น ท่ามกลางความขุ่นมัวนั้น กลับมีหงส์ดำตัวหนึ่งอาศัยอยู่ มันชื่อว่าดารา ดาราไม่เหมือนหงส์ตัวอื่นที่ขาวสะอาดสง่างาม ขนของมันดำสนิทราวกับท้องฟ้ายามรัตติกาล เธอชอบใช้ชีวิตเรียบง่าย ลอยตัวเงียบๆอยู่กลางน้ำ ฟังเสียงสายลมและเสียงน้ำกระเพื่อม เธอมีหัวใจอ่อนโยน แต่ภายนอกดูนิ่งเงียบเหมือนเงาสะท้อนในทะเลสาบ ทุกเช้าหงส์ขาวจากทะเลสาบใสอีกฝั่งจะบินผ่านมาทักทาย แต่แทนคำทักทายกลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเย้ยหยัน โอ้ หงส์ดำผู้อยู่ในน้ำขุ่น เธอเห็นเงาตัวเองบ้างไหม หรือว่าน้ำของเธอขุ่นเกินกว่าจะเห็นความสวยงามได้ ดาราได้แต่ยิ้มบางๆ ไม่เคยโกรธหรือโต้ตอบ เธอรู้ว่าทะเลสาบขุ่นนี้คือบ้าน และในความขุ่นมัวนั้น เธอกลับค้นพบความสงบที่หงส์ขาวไม่เข้าใจ วันหนึ่งฟ้าครึ้ม พายุใหญ่พัดถาโถมมายังหุบเขา สายฝนเทกระหน่ำ ลมกรรโชกแรงจนต้นไม้โค่นล้ม แม้แต่ทะเลสาบใสฝั่งโน้นยังถูกพายุพัดเอาน้ำล้นตลิ่ง สิ่งมีชีวิตทั้งหลายต่างหาที่หลบภัยกันจ้าละหวั่น หงส์ขาวหลายตัวพลัดหลง บ้างก็บาดเจ็บ บ้างก็ตกใจจนบินไม่ไหว ดาราลอยตัวอยู่กลางน้ำขุ่น เธอมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆดำ แล้วตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาก่อน เธอบินไปยังอีกฝั่งของหุบเขา เมื่อไปถึง เธอพบหงส์ขาวนับสิบล้มระเนระนาดอยู่ริมตลิ่ง ใบไม้กิ่งไม้พัดปลิวระเกะระกะ ดารารีบใช้ปีกโอบตัวลูกหงส์ที่กำลังสั่น กล่อมด้วยเสียงนุ่มนวลของเธอ อย่ากลัวเลย ฝนจะไม่อยู่กับเราตลอดไป จากนั้นเธอช่วยหงส์ที่บาดเจ็บพากลับมารักษาที่ทะเลสาบของเธอเอง ตอนแรกหงส์ขาวทั้งหลายลังเล พวกเขามองน้ำขุ่นอย่างระแวง บางตัวยังจำได้ว่าเคยหัวเราะเยาะหงส์ดำไว้ แต่เมื่อเห็นว่าดาราช่วยเหลือโดยไม่ลังเล ความกลัวก็เริ่มหลอมละลาย วันเวลาผ่านไป หลังพายุสงบหงส์ขาวหลายตัวพักฟื้นอยู่ที่ทะเลสาบขุ่น ดาราแบ่งพื้นที่ให้ใบไม้แห้งทำเป็นรังพัก และหาอาหารให้ทุกตัวอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย ในความเงียบสงบของที่นี่ พวกเขาเริ่มเห็นในสิ่งที่พวกเขาไม่เคยมอง เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ที่ทอดตัวเหนือผิวน้ำ เสียงหยดน้ำตกจากใบไม้ที่ลอยละล่อง กลิ่นดินหอมที่ลอยมากับสายลม และเสียงหัวใจของตัวเอง ฉันไม่เคยรู้เลยว่าน้ำขุ่นก็มีความงามของมัน หงส์ขาวตัวหนึ่งพูดขึ้น และหงส์ดำเธองดงามกว่าที่ฉันเคยคิด หลังจากนั้นดารากลายเป็นเพื่อนแท้ของเหล่าหงส์ขาว พวกเขาช่วยกันดูแลทะเลสาบ ฝึกบินร่วมกัน และบางครั้งหงส์ขาวยังมาขอให้ดาราเล่าเรื่องในคืนจันทร์เต็มดวง เพราะเสียงของเธอช่างสงบและอบอุ่นยิ่งนัก เมื่อฤดูใบไม้ผลิกลับมา หงส์ขาวเลือกจะกลับบ้าน แต่หลายตัวตัดสินใจอยู่ต่อ พวกเขามีบ้านใหม่ที่นี่ ที่ทะเลสาบขุ่นซึ่งมีหัวใจที่ไม่แบ่งแยกสีของขนหรือความใสของน้ำ ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ ดารายังคงดำเหมือนเดิม และน้ำก็ยังขุ่นเหมือนเคย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือสายตาที่มอง ทุกคนเห็นความงามที่แท้จริง งามจากใจ ไม่ใช่จากเปลือกนอก จบ